สวัสดีครับผมนายเกษมสันต์ ปักเขมายัง รหัสนักศึกษา หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์แปดสามสี่ ในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายการต่อวงจรควบคุมความเร็วของ motor ด้วย MOSFET บน tinkercad ดอท คอม นะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็จะมีตามนี้เลยครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวต้านทานปรับค่าได้ Resistor MOSFET ดี ซี motor เป็นโหลดของวงจรนี้นะครับ ในการต่อวงจรนี้เราก็จะต่อไฟบวกนะครับ เข้าที่ขาที่หนึ่งของตัวต้านทานปรับค่าได้ ไฟลบเข้าที่ขาที่สามครับ ส่วนขาที่สองจะต่อไปยัง resistor หรือตัวต้านทานเพื่อที่จะจำกัดกระแส เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับ MOSFET นะครับ เข้าที่ขา gate ของ MOSFET นะครับ เราก็จะต่อไฟบวกเข้าที่ขา drain ครับของ MOSFET เช่นกันครับ ส่วนขา source นะครับจะต่อไปยังโหลดนะครับหรือ motor นะครับ แล้วก็อีกขั้วหนึ่งของ motor ก็ต่อเข้ากับไฟลบครับ ในการต่อของวงจรนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ถ้าเราปรับค่าความต้านทานมากขึ้น กระแสไหลน้อยลง ทำให้ motor หมุนช้าลง แต่ถ้าเราปรับตัวต้านทานน้อยลง ทำให้กระแสไหลมากขึ้น ตัว motor ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ เราจะมาลอง simulation กันเลยนะครับ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เพิ่มความต้านทานนะครับ คือยังอยู่ที่ศูนย์นะครับ ในส่วนของ motor ก็จะหมุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีนะครับ ตอนนี้คือหมุนเร็วมากนะครับ ถ้าเราจะลองปรับนะครับ ตัวนี้เราปรับต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้กระแสไหลลดลง กระแสไหลน้อยลง ทำให้ตัว motor เนี่ยหมุนช้าลงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีแล้วครับ ถ้าปรับเพิ่มขึ้นอีกจำนวนรอบของ motor ก็จะลดลงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ถ้าเราเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ motor อาจจะไม่หมุนเลยนะครับ เพราะความต้านทานมากจนไม่สามารถทำให้กระแสไหลผ่านได้นะครับ ลดความต้านทานลงกระแสไหลกระแสไหลมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ตัว motor หมุนเร็วขึ้นนะครับ ลดลดความต้านทาน motor ก็จะหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการต่อวงจร ควบคุมความเร็วของ motor ด้วย MOSFET ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ